สวัสดีครับทุกท่านสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกท่านทำโฆษณา GDN แบบบุก แบบ Custom Intent Audience นะครับ โฆษณาแบบ GDN ก็ย่อมาจาก Google Display Network นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยไปซื้อโฆษณาแบบแบนเนอร์บน Website พันธมิตรของ Google นะฮะ ทีนี้คำว่าแบบบุกแปลว่าอะไรแบบบุกก็คือตรงกันข้ามกับ แบบที่เราทำในการบ้านของครั้งก่อนนะ ก็คือเป็นตัว remarketing นะครับ remarketing ผมมองว่าเป็นการทำแบบเชิงตั้งรับหน่อยๆนะครับ ก็คือให้คนเข้ามาติดเราก่อนนะครับ มาติดเห็บก่อน มาติดไอตัวคุกกี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตามหลอนใช่ไหมอันนี้เนี่ยเป็นแบบตั้งรับนะครับ แต่ว่าแบบบุกก็คือเราจะรุกเข้าไปหาลูกค้าใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนเลยนะครับ ก็เลยเรียกว่าแบบบุกนะฮะ ทีนี้ Custom Intent Audience เนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ ก็คือ Custom Intent Audience เนี่ยอธิบายคร่าวๆก่อนก็คือมันเหมือน Interest ของ Facebook เนี่ยแหละนะครับ ถ้าใครเคยยิงโฆษณา Facebook เนี่ยก็คือเราจะต้องเลือก Interest หรือว่าความสนใจนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปหาคนที่สนใจในสิ่งที่เราเนี่ยกำลังขาย หรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังขายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราขายเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ เราก็จะไปเอาคนที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ยิงโฆษณา Facebook เข้าไปหานะครับ ทีนี้สมมติเราขายโซฟานะครับ เราก็จะไปเอาคนที่สนใจโซฟา แล้วเราก็ยิงโฆษณาเข้าไปหานะครับ มันก็จะตรงกลุ่มใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันจะเริ่ม advance ขึ้นในกรณีที่เราเนี่ยอยากจะโฆษณา โซฟาแบบดึงกระดุมแบบหลุยแบบยุโรปแบบหลุยแบบฝรั่งฝรั่งที่มันเป็นแบบโค้งๆดึงกระดุมนะครับ แบบไฮโซหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ ทีเนี้ยเราจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปหาคนสนใจ โซฟาสไตล์แบบดึงกระดุม <laughs> แบบไฮโซแบบหลุยเนี่ย มันก็บางครั้งนะครับ ย้ำว่าบางครั้งมันก็จะไม่มีให้เลือกใน Facebook นะครับสำหรับไอตัว interest ไอตัวความสนใจเนี่ยนะฮะ แต่ว่าอันนั้นคือ Facebook นะครับ อันนั้นคือข้อจำกัดของมันแต่ข้อดีก็มีเยอะแยะนะ แต่ว่าพอเรามาดูที่ฝั่งโฆษณา Google GDN แบบ Custom Intent Audience เนี่ยนะครับ ที่กำลังจะสอนอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นการที่เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสร้าง interest ขึ้นมาเองได้นะครับ สามารถที่จะสร้าง interest ขึ้นมาเองได้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตาม คุณอยากได้คนสนใจคำแบบไหนก็ตาม สนใจเรื่องอะไรแบบไหนก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะมี interest ให้เราเลือกได้เองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนสร้าง interest เหล่านั้นขึ้นมาเองนะครับ ต่างกับใน Facebook ที่เราเนี่ยต้องรอให้ทาง ฝ่ายพวก Data Analyst Data Scientist อะไรพวกเนี้ยนะครับ พวกนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยเขาเลือกนะฮะว่าจะให้อะไรขึ้นมามี interest ใน Facebook ให้เราเลือกบ้างนะครับ ก็คือพูดง่ายๆฝั่ง Facebook เนี่ยแล้วแต่ทาง Facebook ทางพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาจะกรุณามีอะไรให้เราเลือกบ้าง แต่สำหรับฝั่ง Google เนี่ยเราสามารถสร้างขึ้นมาได้เองเลยนะครับทำไมฝั่ง Google ถึงยืดหยุ่นและทำให้เราสร้างขึ้นมาได้เองมากกว่านะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า Google เนี่ยเขามี Data อยู่เยอะมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะ Data ของการค้นหาของคนนะครับ เวลาที่คนค้นหาอะไรเนี่ยเขาก็จะจำไว้ใช่ไหมว่ามีคนค้นหาคำนี้คำนั้นคำนู้นนะครับ อย่างสมมติคนค้นหาคำว่าโซฟาสไตล์หลุยสไตล์ดึงกระดุมอะไรเงี้ย คือ Google ก็จะรู้แล้วว่ามีคนค้นหาเรื่องเนี้ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นใครบ้างนะครับ ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างใน Interest เนี่ย ขึ้นมาใช้เองได้นั่นเอง ก็ส่วนหนึ่งมาจาก keyword ที่คนค้นหาใน Google ที่ Google เขามี Data อยู่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย Google ก็ยังดูพฤติกรรมอื่นๆ อย่างเช่นไปดูคลิปวิดีโอที่อาจจะมี keyword เนี่ยอยู่ในชื่อวิดีโอนะครับ หรืออาจจะไปดู Website บางเว็บที่ชื่อเว็บหรือว่า title ของเว็บ หัวของเว็บ body ของเว็บ เนื้อหาของเว็บเนี่ยมี keyword ตามที่เราเนี่ยระบุไว้นะครับ โฆษณาก็จะไปหาคนกลุ่มนั้นซึ่งก็ต้องบอกว่าตัว Custom Intent Audience เนี่ยเป็นโฆษณาที่ดีและหวังผลได้ในแง่ยอดขายซะด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใครที่ลงโฆษณา Facebook อยู่เยอะๆเนี่ยแล้วแบบอยากลองกระจายความเสี่ยงนะครับ อยากแบบเอ้ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยการแข่งขันดุเดือดนะฮะก็ลองโยกงบประมาณเนี่ยมายิงตรงนี้ดูนะ ก็เชื่อว่าจะเห็นผลที่ดีนะ โดยเฉพาะคนที่ track conversion เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวเลข conversion ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะ ก็ เริ่มจากการสร้างแคมเปญนะฮะมาถึงเนี่ยเราก็กด บวกตรงนี้นะครับ กดบวกแคมเปญตรงนี้ แล้วก็กด new campaign ครับผม สร้างแคมเปญใหม่นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ต้องเลือก objective นะครับ ไม่ต้องเลือก objective ก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ก็ต้องถามว่าเราจะลงโฆษณาแบบไหนใช่ไหม เราก็จะลงแบบ display campaign นะครับ แล้วก็ 3 ตัวนี้คืออะไรนะครับ จริงๆ ผมมีพูดไปในคลิปที่สอนทำ remarketing ไปแล้วเนาะ แต่ว่าผมพูดเร็วๆ อีกทีละกัน ก็ตัวแรกเนี่ย Smart Display Campaign เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ Google เนี่ยจะเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เราหมดเลยนะครับ อัตโนมัติหมดเลย ก็ถ้าถามผมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่า Google เนี่ยผมมองว่า AI เขาฉลาดก็จริงแหละ แต่สำหรับภาษาไทยเนี่ยมันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ใช่แบรนด์ใหญ่เงินเหลือเนี่ย เลือก Smart Display Campaign เนี่ยก็ส่วนมากก็จะ เงินก็จะแบบค่อนข้าง ไปแบบ ละลายแม่น้ำเหมือนกันนะครับ ส่วน Gmail Campaign ก็คือไปขึ้นโฆษณาใน Gmail นะฮะซึ่งอันนี้ในคอร์สผมจะไม่ได้สอนนะแต่ว่าใครอยากลองทำดูมาถามก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะแต่ผมมองว่ากลุ่ม Audience กลุ่ม Target เนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เลยมาเน้นตัวที่2นะฮะก็คือ Standard Display Campaign นะครับก็คือโฆษณาแบบ GDN แบบ Display Campaign แบบทั่วๆไปนะครับ ทีนี้แล้วเราก็ใส่ชื่อเว็บของเราเข้าไป นี่ผมใส่มั่วนะครับอันนี้คุณก็ใส่ไปตามจริงนะ แล้วคุณก็กด continue นะครับ ทีนี้ก็จะมาถึง step ของการสร้างแคมเปญละนะฮะทีนี้เราก็ตั้งชื่อแคมเปญเข้าไปนะอันนี้ผมก็แนะนำว่าให้ตั้งชื่อแคมเปญอย่างนี้เลย GDN Custom Intent Audience นะครับ ตั้งชื่อไปอย่างนี้แล้วก็อาจจะตามด้วยประเภทสินค้าของคุณก็ได้นะครับสมมุติผมขายแฟรนไชส์เนี่ย ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่เป็น เรียกว่าเป็นระบบในการตั้งชื่อแคมเปญของผมนะก็แนะนำให้ทำตามก็ดีสำหรับมือใหม่นะครับจะได้แคมเปญในเวลาทำการบ้านครบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นระบบระเบียบค่อนข้างดีนะครับทีนี้อันนี้เป็นเรื่อง location นะก็เลือกจังหวัดเลือกประเทศไปตรงนี้ผมจะไม่สอนซ้ำนะเพราะว่าตัว Search Campaign ก็อธิบายไปละเอียดแล้วตัว Remarketing ก็อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาถึงภาษาภาษาตรงนี้ต้องย้ำกันอีกสักนิดนึงก็คือ ถ้าเราเลือกภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะเน้นไปขึ้นเว็บภาษาอังกฤษถ้าเราเลือกภาษาไทยมันก็จะเน้นไปขึ้นเว็บภาษาไทยนะฮะดังนั้นใครอยากไปขึ้นเว็บฝรั่งเนี่ยก็เลือกภาษาอังกฤษก็ได้นะครับใครเน้นคนไทยล้วนๆเพียวๆก็ แล้วก็เป็นคนไทยที่เราคิดว่าไม่ไปอ่านเว็บฝรั่งแน่นอนเนี่ยก็จะเลือกภาษาไทยไปนะครับ อย่างเดียว ตรงนี้จะต่างจาก Google Search นะ Google Search เนี่ยให้เลือกทั้งคู่ ไม่ว่าจะใครถ้า target คนไทยเลือกทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้า GDN เนี่ยก็ อาจจะไม่เลือกภาษาอังกฤษก็ได้ถ้าเน้นคนไทยมากๆจริงๆนะฮะอ่ะผมไม่เลือกละกัน ทีนี้ตรงนี้เนี่ยต้องเลือกอะไรนะครับ bidding เนี่ย ก็อย่างที่ผมอธิบายไปในคลาสแล้วนะครับว่า bidding strategy คืออะไรนะฮะ หรือว่าถ้าใครที่ ยังดูไม่ถึงเรื่องนี้นะครับก็ อธิบายอีกครั้งหนึ่งก็คือไอ้ bidding เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยเลือกโหมดการประมูลนะครับให้ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ของทาง Google เนี่ย มันเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองแทนเราได้นะครับพูดง่ายๆก็คือให้ AI ของ Google เนี่ยช่วยเราทำงานให้แคมเปญเราดีขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะถามว่า ที่เราจะให้ AI ช่วยเนี่ย เราอยากจะโฟกัส ให้ได้อะไรนะครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือ เราเนี่ยช่วยตั้ง KPI ให้ตัวบอทหรือว่า AI ของ Google หน่อยไม่ใช่บอทนะฮะตัว AI ให้ตั้ง KPI ให้ AI ของ Google หน่อย Google เนี่ยจะได้รู้ว่าจะโฟกัสอะไรให้ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมก็แนะนำให้กดข้างล่างตรงนี้นะฮะ มันจะมีโหมดให้เลือกเยอะกว่านะครับเนี่ย or select a bid strategy directly เนี่ยกดปุ๊บ นะครับ และตรงนี้เนี่ยสำหรับการเริ่มต้นนะฮะ ก็ให้เลือกเป็น maximize clicks ไปก่อนนะครับ เลือกเป็น maximize clicks ไปก่อนนะฮะ เพราะว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะยังไม่มีตัวเลข conversion ต่างๆใช่ไหมก็เลือกเป็นอย่างนี้ไป แล้วก็กด set up a maximum cost per click นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะ เราจะจ่ายไม่เกินกี่บาท เริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำว่าใส่ไปสัก2 2-3 บาทนะครับอ่ะ2-3 บาท คนละครึ่งทางก็2บาท50 ตังค์แล้วกันนะฮะ ทีนี้ต่อมาก็เป็นเรื่องงบประมาณนะครับ ตรงนี้งบประมาณเนี่ยไม่ใช่งบสูงสุดต่อวันนะ เป็นงบเฉลี่ยนะครับ อันนี้เป็นงบเฉลี่ยดังนั้นเนี่ยจะใช้เท่าไหร่ก็ระวังให้ดีนะครับ ระวังมันมีโอกาสที่จะใช้เกินนะฮะ ดังนั้นสมมุติเราจะใช้ วันละ 500อย่างเงี้ยสมมตินะครับ ก็อาจจะเผื่อๆไว้นิดนึงนะอาจจะแบบ 400อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะใช้วันละ 800 ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยไง มันก็มีโอกาสที่ใช้ 800 นะฮะ แต่ Google ก็บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอผ่านไป 30 วันเนี่ย งบของ 30 วันเนี่ย มันจะประมาณ 30 คูณงบต่อวันนะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราตั้งงบวันละ 400 วันละ 400 ใช่ไหม เดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ เดือนหนึ่งก็ 12,000นะฮะ มันก็บอกว่าเฮ้ยแต่ละวันเนี่ยอาจจะใช้งบมากกว่า 400 ต่ำกว่า 400 ได้ แต่ครบ 1 เดือนเนี่ย มันจะพยายามให้ใช้เงินประมาณ 12,000นะครับ ซึ่งบางครั้งก็เกินนะ Google เขาบอกว่าอย่างนี้แต่บางครั้งก็เกินนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องทำใจก็ทำระบบมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ใช้เกินไปบ้างอะไรเงี้ยก็ ต้องเผื่อๆแล้วมาคอยดูเอานะครับ ว่ามันเกินมากน้อยแค่ไหน นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็มี additional setting ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็มีหลายอย่างน่าสนใจนะ ad rotation ก็คือ เป็นการที่สมมุติว่า 1 ad group เนี่ยเรามีแบนเนอร์2ตัวนะครับ มีแบนเนอร์2ชุด ปกติเนี่ยเวลายิงโฆษณาไปมันก็จะหมุนโฆษณา 2 ชุดเนี่ยเพื่อทดสอบนะครับว่าอะไรดีกว่ากันใช่ไหมฮะ อันนี้ที่ผมใช้คำว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า A/B testing นะครับ ทีนี้คำว่า ad rotation นี่ก็คือถ้าเราเลือก optimize prefer best performing ad ตัวแรกเนี่ยนะครับ หมายความว่ามันจะทดสอบและเลือกตัวที่ perform ดีกว่านะครับ perform ดีกว่ามันดูจากอะไร มันดูจาก ไอ้โหมดข้างบนเนี่ยที่เราเลือกไว้นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น maximize clicks มันก็จะดูว่าตัวไหน CTR ดีกว่า มันก็จะให้ตัวนั้นเนี่ยกินเงินมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเลือก do not optimize ก็คือไม่ต้องสนใจนะฮะ คือหมุนเท่ากันไปเรื่อยๆ ไม่ต้อง optimize อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ส่วนไอ้2อันล่างเนี่ย มันยังไม่มีให้เลือกก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็คือ schedule ก็คือตั้งเวลานะครับ เราจะเลือกลงโฆษณาบางช่วงเวลาก็ได้นะฮะ ตรงนี้ถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีจริงๆสำหรับส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เปิด 24 ชั่วโมงไปก่อนนะครับ เพราะ ของ Google เนี่ยเราเสียเงินเป็นต่อคลิกอยู่แล้ว ดังนั้นช่วงสมมติตี 3ตี 4ไม่มีคนเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีลูกค้าคุณเล่นน่ะ หรือต่อให้มีแล้ว เขาดูแบนเนอร์คุณแล้วเขาไม่คลิกคุณก็ไม่เสียเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เปิดกว้างไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาตามวัดผลอีกทีนะครับ อันนี้ก็วันเริ่มต้นวันสิ้นสุดนะฮะ อันนี้ถ้าใครแบบจะจำกัดวันที่จะตั้งเวลานะครับ แล้วก็อุปกรณ์จะไปโชว์ทุกอุปกรณ์ไหม ซึ่งอันนี้ก็ถ้าไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษก็ควรโชว์ทุกอุปกรณ์ นะ พวกนี้อ่ะขอข้ามไปก่อนนะครับ ไอ้ที่สำคัญคืออันนี้ครับ content exclusion นะครับ ก็คือเราต้องการที่จะไม่ไปขึ้นใน เว็บประเภทไหนบ้างไหมนะครับ ต้องการที่ไม่ขึ้นในเว็บประเภทไหนบ้างไหม อย่างเช่นเราไม่อยากไปขึ้นในพวก live stream นะครับ เราไม่อยากไปขึ้นในเว็บที่เป็นเกี่ยวกับ sexually suggestive นะครับ พวก sensitive social issue ก็คือพวกเว็บแบบ สุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเพศ เกี่ยวกับความรุนแรง เกี่ยวกับความการเมืองนะครับ เกี่ยวกับความขัดแย้ง เกี่ยวกับ ภาษาหยาบคายต่างๆนะครับ ก็ถ้าแบรนด์ไหน sensitive เนี่ยก็ติ๊กเลือกไปนะครับ หรือว่า ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือตรงนี้เป็นการเลือกเลเวลเหมือนกันนะฮะอันนี้คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะที่บ้านเราอะแบบ ทอทหาร อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ รายการสำหรับบุคคลทั่วไปอะไรเงี้ย เวลาในรายการทีวีนะครับ ก็เนี่ยไล่มาเลยถ้าเกิดว่า อันเนี้ยก็สำหรับบุคคลทั่วไปใช่ไหมสำหรับครอบครัวอะไรเงี้ยดูได้หมดนะครับ อันนี้ก็ต้องมีคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ อันนี้ก็วัยรุ่น แล้วก็ คนอายุเยอะหน่อยนะครับ ก็คือ 18 ขึ้น วัยรุ่นน่ะ แล้วก็คนแก่กว่านั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมันคืออะไรเหมือนกันนะตัวเนี้ย แล้วก็ผู้ใหญ่ไปเลยนะฮะ แล้วก็คอนเทนต์ที่ยังไม่ได้ถูก label ก็ไอ้พวกเนี้ยอย่างที่เขาบอกนะเขาก็ไม่ได้การันตีว่าจะป้องกันได้ 100% นะครับ พวกเนี้ยถามว่าปกติผม เลือกอะไรบ้าง <laughs> ปกติแม้แต่คอร์สการตลาดคอร์สหุ้นผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เลือกอะไรพวกนี้หรอกนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้ห่วงภาพลักษณ์มากขนาดนั้นนะฮะ ห่วงยอดเป็นหลัก ห่วง conversion เป็นหลัก <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าใครห่วงเนี่ยก็เลือกเอาที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ โอเค ทีนี้ มาถึง step ของการสร้าง ad group ละนะฮะ ตรงเนี้ยก็ ให้เราสร้าง ad group ไปเลยนะ ตั้งชื่อว่า custom intent audience นะครับ เราเลื่อนลงมาตรงนี้ตรง audience เนี่ยให้กด browse นะฮะ แล้วเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ให้กดนี่ custom audience ตรงนี้ นี่มันเพิ่งเปลี่ยนชื่อกันแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนจาก custom intent audience เป็น custom audience อีกละเนี่ยเป็นเลือกตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ให้เรากดบวก custom audience ตรงนี้ นะครับ แล้วข้างล่างเนี่ย ให้เราพิมพ์เนี่ยตรงนี้เป็นขั้นตอนของการสร้าง interest ขึ้นมาใช้เองนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราพิมพ์ keyword ที่เราอยากจะใช้นะครับ ตรงนี้นะถ้าที่ผมทราบเนี่ย matching option ไม่มีผลนะครับ มันจะกลายเป็น broad match ทั้งหมดเลย เป็นแบบกว้างทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็พิมพ์ keyword ที่เกี่ยวกับเราเข้าไปอย่างเช่น นี่แฟรนไชส์กาแฟนะครับ มันก็จะมี suggest มาด้วยนะเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะมี suggest มาอีกนะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟ ก็เลือกไป แฟรนไชส์ร้านกาแฟร้านแฟรนไชส์กาแฟธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟ เนี่ยประมาณนี้ตัวอย่างนะครับ โอเคอันนี้ก็คือ เราเนี่ยกำลังสร้าง interest อยู่นะครับโดย interest เนี่ยเราจะตั้งชื่อว่า แฟรนไชส์กาแฟนี่คุณก็ทำของคุณไปนะทีนี้เนี่ย interest ที่ชื่อแฟรนไชส์กาแฟเนี่ย อันนี้ถ้าใครเคยทำ Facebook จะพอเข้าใจเนาะอันนี้ก็คือ interest ที่เราแบบเลือกใช่ไหม ซึ่งไอ้ interest เนี่ยมัน ข้างในของ interest เนี่ยมันประกอบไปด้วยคำเหล่านี้นะครับมันประกอบไปด้วยความสนใจเหล่านี้เนี่ยคือการสร้างขึ้นมาเองนะฮะทีนี้ไอ้2ตัวเรื่องนี้คืออะไรนะก็ อันบนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ สนใจ interest เหล่านี้คือสนใจสิ่งเหล่านี้และมีความหรือว่าไม่ใช่และนะหรือว่ามีความตั้งใจที่จะซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาก็จะดูจาก พฤติกรรมของคนที่อาจจะไปดูคลิป YouTube อาจจะไปอ่านเว็บอ่านบล็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับรวมถึงคนที่ search ใน Google ก็จะรวมอยู่ในนี้ด้วย นะครับส่วนอันล่างเนี่ยจะเน้นคนที่ search ใน Google ด้วยคำเหล่านี้อย่างเดียว นะครับจะเน้นคนที่ search Google ด้วยคำเหล่านี้อย่างเดียวก็ เอาเป็นว่าถ้าเลือกอันล่างเนี่ย จะเข้มข้นกว่านะครับจะเป็นคนที่เข้มข้นกว่านะครับส่วนอันบนเนี่ย จะเข้มข้นเหมือนกันแต่กว้างกว่านิดนึงนะครับ ก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะเอาข้างบนก่อนนะอาจจะเอาข้างบนก่อนนะครับแล้วจริงๆไอ้ที่เราใส่ตรงเนี้ยก็ ก๊อป keyword ของ Google Search เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับก๊อป keyword ของ Google Search มาใส่ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ให้เราสร้าง interest ตรงนี้หลายๆตัว แยกตาม ad group นะครับหมายความว่า ให้สร้าง interest หลายๆตัวแยกเป็นธีม สร้าง custom intent audience หลายๆตัวเนี่ยแยกเป็นธีมนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วจะเข้าใจมากขึ้นสร้างเป็นแยกเป็นธีมแปลว่าอะไรนะครับเพื่ออะไรด้วย โอเคทีนี้เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้น ประมาณการ ของคนที่เข้าถึงทั้งหมดนะครับเนี่ยว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่านะอายุประมาณเท่านี้นะแล้วก็ สถานะผู้ปกครองอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจนะครับแล้วก็อยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเนี่ยก็เรื่อง MLM เรื่องธุรกิจขนาดเล็กเรื่องเกี่ยวกับกาแฟกาแฟต่างๆนะครับ แล้วทีนี้เราก็กด Save Audience ได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้ละ Audience 1 ตัวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะสร้างตัวที่ 2 ขึ้นมาดูนะครับเรากด Custom Audience ตัวที่ 2 ขึ้นมา แล้วเราก็อันนี้ผมอาจจะใช้ชื่อว่าเป็น Interest แฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษนะครับ เพราะผมมองว่ามันเจาะจงมากขึ้นนะครับผมก็ใส่เข้าไป ถุงกระดาษ มีไหมเนี่ย ไม่มีนะครับไม่มีแนะนำขึ้นมาไม่เป็นไรเราไม่ง้อเราก็ใส่ของเราเองนะครับธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษ เปิดร้านกาแฟถุงกระดาษ วิธีเปิดร้าน กาแฟถุงกระดาษ สมมติผมเลือกประมาณนี้ นะครับคือถ้าไม่มีเราก็ใส่ของเราเองก็ได้นะไม่ง้อนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ Save Audience ครับ นี่คือกลุ่มที่2นะ ทีนี้กลุ่มที่3นะครับ ผมสร้างกลุ่มที่3อีกผมเขียนว่าแฟรนไชส์กาแฟ โบราณนะครับ ก็เอาใหม่แฟรนไชส์กาแฟสดดีกว่าแฟรนไชส์กาแฟสดนะครับ ก็ใส่เข้าไปแฟรนไชส์กาแฟสด ธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟสดนี่มาเยอะเลยนะครับ ต้องมีคำว่าสดด้วยนะ การทำธุรกิจ ร้านกาแฟสด เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆใส่เยอะกว่านี้ก็ดีนะ แต่เอาแค่นี้ก่อนเร็วๆนะ แล้วก็กด save นะครับ ผมก็จะได้ 3 Custom Intent Audience มาละ ซึ่งเลือกมาแล้วด้วยนะ เนี่ยมันก็ขึ้น selected แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเลื่อนลงมามันจะมี demographic ก็เลือกได้นะครับ สามารถปรับอายุปรับเพศได้นะฮะ แล้วก็อันนี้เนี่ยย้ำอีกครั้ง household income ก็คือรายได้ ต่อครัวเรือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Google ก็เคลมว่าในประเทศไทยเนี่ย ก็ทำงานได้แล้วด้วยนะ ใช้งานได้แล้วด้วยนะครับ แต่เท่าที่ผมลองเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าแม่นขนาดไหนนะ อย่าง top 10%เนี่ย ก็คือคนที่รวยที่สุดในประเทศ 10%ใช่ไหม ซึ่งผมว่ามันต้องมหาเศรษฐีแล้วนะ หรือไม่ก็เศรษฐี ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับ ซึ่งเคยเลือกมันก็ ดูแล้วขายของแพงมันก็ไม่ได้แตกต่างโดดเด่นกว่าขนาดนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ target expansion นะครับ target expansion ตรงนี้ก็ อย่างที่อธิบายไปในคลิป remarketing นะ ก็ปิด off ไปไม่ต้องเลือกนะครับ ก็ปิดไป มันจะขู่เราก็ไม่ต้องสนใจนะ ว่าจะ lower performance อะไรเงี้ย แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการสร้างแบนเนอร์ละนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่อธิบายซ้ำนะ เพราะว่า จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเราสามารถ copy มาจาก ของเก่าได้ด้วยนะ เนี่ยกด change ตรงนี้นะครับ แล้วกด copy existing ads นะฮะ แล้วก็ไป copy มาจาก ไอ้ที่เคยทำแล้วอ่ะ ก๊อปมาจากที่เคยทำแล้วงี้ครับปึ๊บ ก๊อปมาได้เลยติ๊ก แล้วกด add to ad group นะครับ ปึ๊บเนี่ยแบนเนอร์ก็มาละก๊อปมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ควรใส่เข้าไปสัก 2 อันนะ เพื่อให้มัน A/B test นะครับ อ่ะก๊อปมาอีกสักอันหนึ่ง ก๊อปอันไหนดีวะ อ้าวไม่มีอีก เอาเป็นว่าก๊อปมาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีไหมเนี่ย ไม่มีอีก เอาอีกสัก นี่เอาอีกสักอันหนึ่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะ <laughs> แต่มันควรจะมีอะไรต่างกันนะ อย่างน้อยก็รูปต่างกันนะ แล้วก็กด create campaign นะครับ อ้าว ชื่อแคมเปญซ้ำ ชื่อแคมเปญมันซ้ำนะ ผมก็ตั้งให้มันต่างกันนิดนึงนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ แคมเปญ GDN นะฮะ แคมเปญ GDN แบบ Custom Intent Audience นะฮะ อันนี้ก็คือการบ้านอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูผลนะครับ เดี๋ยวทีนี้ให้ดูนิดนึงว่าเหตุผลที่ผมให้แยกแบบเนี้ยนะฮะ เป็นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาดู ไอ้หน้า Audience ตรงนี้ได้นะครับ ดูหน้า Audience ตรงนี้ แล้วสิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรครับ ก็คือเนี่ย เราจะเห็นไอ้ interest หรือว่า custom audience 3 ตัวที่เราสร้างแยกธีมกันเอาไว้อะแล้วจะทำให้เราเนี่ยดูสถิติแยกได้นะครับว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหน ก็ถ้ามีบางตัวดีกว่าถูกกว่า หรือแพงกว่าอย่างไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาออก หรือว่า ไปหาธีมแบบนี้เพิ่มไปขยายผลมันเพิ่มก็สามารถ ที่จะทำได้นะฮะ นี่คือ Custom Intent Audience ขอบคุณครับ ขอให้ขายดีๆกันนะครับ สวัสดีครับ